แซ่บ กินกะทิไปเลย กะทิก็มี มี
จักเต็ก
สวัสดีจ้า ยายปึ่ง ชาแนล พากิน อันนี้แกงเห็ด ซุปแตง ปลาหยังนี่ ปลาหวาน
ปลากรอบ ปลากรอบ
ปลากรอบ ตับไก่ แล้วก็ปลาทูทอด แล้วก็
หน่อไม้ส้ม
แกงหน่อไม้ส้มพี่น้อง แซ่บคัก ใส่เนื้อหมู อร่อย อร่อยเลยจ้า มากินนำกันนะคะ เพื่อนๆ กินนำกัน แต่ว่าแฟนเพิ่นไปไสบุ เพิ่นค้าขายของจ้า เคยกินนำกันตลอดพี่น้องคะ เอา ฝากเห็ดไป
ออกมาเบิดแม่ปิ้งอันนั้น
วางวางวางจอเนาะ
ออกมาเลย
ของเขาใหญ่ หัวใจย่ำย่ำ
กินกินกิน
แม่ค้าทั้งกินทั้งขายพี่น้องขา
นี่แหละ นี่แหละชีวิตแม่ค้า
ชีวิตแม่ค้า พี่น้องขา
กินอยู่แต่กับลูกไปทั้งลูกค้ามา
แซ่บคักแซ่บ
เที่ยวไปเที่ยวออกคือเขาว่านั่นแหละ แกงเห็ดปวกเด้อจ้านี่ หากินได้ยากพี่น้องขา
บอก
เห็นบ่
เอาโชว์ เอาโชว์แม่
เอาอยู่บ่ล่ะ โชว์หรอก
อย่าเบิ่งหน่อย ยายปึ่ง ชาแนลมันเข้าผู้ให้ ปุ่นเบิ่งสวยๆ เขาปุ่น
นะ วันแม่มื้อนี้มาเด้อ คุณแม่
มันแม่เด้อมื้อนี้
คุณแม่สุขุทุกคน
สุขุทุกคน วันแม่แห่งชาติพร้อมพี่น้อง แม่เจ้าของก็คือกัน ทุกผู้ทุกคน อวยพรให้เพิ่นแหน่ อยู่มั่นขวัญยืน
คุณแม่ก็อวยพรให้ลูกแน่ คุณแม่ติ๋มอะ
โอ้ ให้ลูกๆ ทุกคนอยู่ดีมีแฮง
สุขภาพแข็งแรง
เจริญในหน้าที่การงาน สุขภาพแข็งแรงเด้อ
บัดสุดท้ายอยากได้เงินเด้
คิดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อลูกเด้อ
เงินทองไหลมา
ทุกๆ คน ลูกๆ เด้อ
แคล้วคลาดปลอดภัยเมื่อทุกผู้ทุกคน
ทุกคนคือกันล่ะ ทุกผู้ทุกคนล่ะ ลูกหลาน
แฟนคลับทุกคนพร้อม
อวยพรให้ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า บ่ว่าลูกเจ้าของลูกเพื่อนๆ พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงทุกทั่วหน้า วันแม่อวยพรให้จ้า กลับคืนไปหาลูกๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาเด้อลูกเด้อ
มาเบาบ่ ขอพัด
นี่เด้ ไม่เหยียบรถแกแหละ
ขอพัด พ่อใหญ่พ่อยาง มาการมาช่วย ข่อยจะบ่ขึ้นบ่ท่า
มาเด้อเอา
มา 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 ลูกชายพ่อว่าเป็นนะเฒ่าพ่อว่าเป็นอยู่ป.2 ป.3พ่อคนเกิดมาแล้วบ่ย่างมีบ่แม่นพูดแม่นหยังเอาซั่น <laughs> คนเกิดมาแล้วบ่ย่างเฒ่ามันได้ก็บ่ย่างว่าซั่น
เออแปลก
เอ้า มันเป็นหยังว่าซั่นเอ้ามันสิเป็นหยังบ่ย่างเลยว่าซั่นเห็นอยู่ไสก็บ่ย่างว่าซั่น
บ่
คือบ่ย่าง
เอามันเว้าเฮาบ่จักเนาะ แม่เพิ่นว่า คันพ่อผู้ใหญ่ให้สวัสดีล่ะให้พ่อผู้ใหญ่สวัสดี มันก็บอกมันฉลาดกัน สวัสดีพ่อผู้ใหญ่ <laughs> แม่มันบอกนะมันกลายเป็นคนแปลกจังเด้
เด็กมันฉลาด
บ้านนี้ไปเบิ่งกีฬามันต้องแหนพวกเขาอีนิ้วอิหยังสิบ่เสี่ยงนะเฮาก็ไปกับลูกกับแมวล่ะมันคันไกลไปเอาไปเสี่ยงเอาไปเสี่ยงว่าซั่นเอาไปเสี่ยงพ่อกับแม่น่ะห่วยสิเอาไปเสี่ยงไสเดี๋ยวนี้วะ <laughs> มันจะ เสี่ยงไสก็มาก็ตะคนสิเสี่ยงไสได้ว่าซั่น
โอ้
โอ้ยยอมเลย
คนฉลาด
แซ่บบ่มาอยู่ละ
ก็เอ้าผู้ใดตัดอัน
บ้านนี้เฮาสิเฉลยบ้านเขา
อยู่ข้าง
คนเกิดมาแล้วบ่ย่างไม่ย่างทำกูยอมเลยพ่อใหญ่ค้านอยู่ว่าซั่นไปไสบ่เคยย่างสิไปแต่พ่อใหญ่ค้าน <laughs> มันคิดว่าพ่อใหญ่ค้านเฮาว่ะ
นี่จะค้านเอา
ไม่จักค้านไปเฮ็ดกับไม่จักค้านบ่ย่างไปนะโอ้ยกลัวมึง
เด็กอิหยังคือฉลาดบ่
ฉลาด บ้านเฮาเลี้ยงไม้เนาะมันก็เฮาเลี้ยงให้เตียงบ่เฮาเอาไม้เศษมาเฮ็ดแล้วแต่เนี่ยพ่อว่าซั่นบ่อยากตายบ่เพิ่นว่า
เออ
เฮ็ดจังไดครับว่าซั่น
เออ
บ่อยากตายก็บ่ยากว่าซั่นเกิดแล้วก็ต้องตายแล้วว่าบ่อยากตายจะเกิดบ่นั่นว่าเอามาหามึงบอกบ่ตัวเฮาพอเลี้ยงไม้นี่คนใจ
เขาเอาถือเขาเอาถือ
มันบ่ถือพ่อบ่อยากตายบ่เฮ็ดได้บ่หาซั่นดอกอย่าเกิดว่าซั่นเกิดแล้วตายเพิ่น
คันว่าอยากตายจะเกิด
หมอดิหัวอิสริยะเขา
แม่นของเขาเด้
แม่นของมันเกิดแล้วต้องตายแล้วพ่อว่าซั่นบอกว่า
คนฉลาด หาแนวมา
เว้านัวหัวมวนเด้อพี่น้อง
เออน้องหัวมวนเด้อจ้า
ปิดซะ
คุยกันในวงเขา
จะปิดแล้วบ่
บ่
หวัดดีซะครับ มันแห้งเทียนหลงบอกว่าทั้งขา
วันนี้เด้อจ้าที่เราคุยกันพี่น้องกินเขาวร่วมกัน
จับเขาคุยกันจะถือซ่าบ่ยังไงก็บอกกันซั่นล่ะคือจะเว้าก็ต้องเว้าคือจะกิน
เอาดูหลายลงสีมันฟง
ก็เป็นสติคือกันเด้คำเบ้าเนี่ย
แม่น
มีความรู้ไปนำ
เขาแซ่บพร้อม
เขาแซ่บ
ยายปึงจะว่ามันสีอันล้นใส่เขาเจ้าของเขาดึงลงมากันแท้รวยลงมากันแท้
อันนี้มันแดน
ว่า
มันคันใหญ่เด้
ว่า
แต่ว่าคันกลางที่แบบแต่ว่าเขาจะเฮ็ดจังไดเขา
ได้เขาจะขอเขาย่างไปได้เขาเอาลงน้ำ
เออเดี๋ยวเขาก็ฉลาด
ไปเขาก็เรียนแต่กันแท้หน้าเลย
พ่อค้าเนาะเขาต้องฉลาดเด้
คือขายหนานี่คือบ่เขาเลยยังค่อยขาย
มันบ่มีราคาเด้
อะไรเงินหนาเนี่ย
เป็นนาเรื่องนานี่เลยได้ดี
กินข้าวลามา
มาเด้อเสียนัด
มามา
มา
40 บาทนู่นล่ะ
เขียนแล้วผสมปากก็แซ่บดีเลยแซ่บดีเขาน้ำผสมครับ
โอ้ว่าเขาแซ่บ
นี่ดูครับ
ลูกโดดแซ่บบ่ล่ะลูกโดดบ่ลอง
ไปกินไผบ่มื้อนี่
กินที่บ้านงานครับ
เออครับ
ใส่ลูกโดดสักหน่อยนะจ๊ะกินนะคะ เพื่อนๆที่รัก
ครับผม
ว่าไปไสบ่มาเนี่ย
สิไปนอนไว้ไปเลยครับ
โอ้ไปหาแม่
นะครับ
ไป
เลี้ยงหมูกระทะนิดหน่อยครับ
เออ
มัน
หมูกระทะได้มา
ไว้กินข้าวน้ำบ่
เอาสิไป
ข้าวเบิ่น
รูปรอ
ไปบ้านดอนหวาย
บ่แม่นลืมดอกเพิ่นไปไว้
ของหวานเอาตัวให้เปิดให้กินว่าอยู่เอาเปิดบ่เอาตัวมาบ่
เอามาตัว
ก็สมบูรณ์นะแต่ไม่ทุกอย่างคือกับเขาวก็แซ่บมันบ่อ้วนให้มันโหกไป
โอ้บนไปน้ำกินไปน้ำด้วยพี่น้อง
มันคือกินเห็ดปวก
กินเนี่ยกินของดอกอะ
มากินข้าวที่หน้าตุ้งหูเราตัวน้ำรักขึ้นเลย
โอ้ยอย่างเนาะบัดแมว
แมวปิดยังเถอะ
แมวเฒ่า
เปิด
แมวเฒ่าพี่น้อง แมวเฒ่ามันสุรุ่สุเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าเบิ่งใหม่ชมใหม่ช่วยกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายปึ่งชาแนลนี้เด้อจ้า
สุขสันต์วันแม่
บ่เห็นหน้ากับผู้เดียวสุขสันต์วันแม่เด้อจ้า